แปดฟาร์ม
อยู่ไหนบ้างท่านนูนครับ
ข้อมูลหมอนิดนี่แหละ
ขอขออนุญาตแค่เปิดประตูนะคะ
ต้องไปเยี่ยมไหมเล็กกว่านี้ไหม
ขายหน้าบ้าน เบอร์ห้าขายปลีกหน้าบ้านเหรอคะ แปดสิบสี่บาท
ในในพวกพวกสากไก่เพราะว่าดูแล้วคุณภาพไข่เรามันจะ
กิน ส้มส้มอันนี้
ไม่ใส่ได้แต่ว่าสีมันไม่สวยไง
สีมันไม่สวยไงคะ
แล้วคนก็บางทีมันก็ไข่เมื่อวาน
ยกแผงเลยหมดเนี่ย
ไข่วันที่ยี่สิบแปดไข่เมื่อวานทั้งหมด
อ๋ออันนี้ใช่ไหมอันนี้เบอร์สามนะ
ค่ะ
เบอร์เบอร์ไหนขายดีเบอร์นี้เหรอ
เบอร์นี้
เบอร์สามเบอร์สองส่วนมาก
ค่ะ
สองเบอร์นี่แหละมันเป็นเบอร์ที่หนึ่งตาม
แต่ระบบขนส่งค่ะ
ไม่ไม่มีค่ะ
เพราะว่าผมเองพอวันเสาร์นี่ผมจะเคลียร์สต็อก
ประมาณเท่าไหร่ ทั้งหมด
ได้อยู่ฝั่งนู้นค่ะ
สองหมื่นสามร้อยฟอง
เอ่อเลยไข่เบอร์สองจะจะมันจะเยอะเพราะว่าพวกอย่างสายใจเองก็ต้องลดพวกนี้ลดกำลัง
ไม่ไม่ใส่ใจช่วงนี้ปิด
นี่คือก็รักษาคุณภาพ
ค่ะ
แต่แต่ราคาเราก็ยังปกติเลยนะเราก็ยังยึดราคา
ปกติกับราคาเราไม่ได้
ไม่ได้มันไม่ได้รูดไป
ก็พูดถามติดอีกทีสองหมื่นก็พอ
เนี่ยที่เราบอกว่าเนี่ยคำสั่งนี้ได้ส่งไปไหนมั่งยัง
ส่งไปให้ผู้ว่าค่ะ
อ๋อมันต้องส่งไปทางท้องที่ด้วย
อ่า
ท้องที่เนี่ยส่งตามนี้แล้วก็นายอำเภอทุกอำเภอเนี่ยส่งไปเลย
ไอ้ไอ้พวกมันจริงพวกนี้มันมันเป็นเชื้อที่ไม่ได้แรงอะไรเยอะ ไม่ไม่
ไม่ใช่
เปลือกมันไม่สวย
เปลือกมันไม่สวยค่ะคือคัดออก
เรา เพราะว่าพวกนี้เราจะ
เอาขึ้นข้างบนนี่
อย่างเดียว ครับ ก็ประมาณ สองหมื่นห้าพันฟอง
ราคาขายก็คือตาม
ราคาขายก็คือราคาประกาศของสมาคมผู้เลี้ยงภาคใต้
ช่วงนี้ไข่ขึ้นหรือว่าไข่ลดลง
ช่วงนี้ปรับขึ้นมาสิบสตางค์เมื่อวันที่ยี่สิบแปด นะครับเมื่อวาน
ปริมาณไข่อะคะเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ
ปริมาณไข่คงที่ครับ
หน้าร้อนมีผลไหมคะ
เอ่อสำหรับล้าวอีเว็บนี่ก็จะจะน้อยมากแต่สำหรับล้าวปกตินี่ก็ ไข่นี่จะหายไปประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับล้าวล้าวเปิดนะครับ
ค่ะ
แต่
ก็เลยมีการทำให้ปลดระวังแม่ไก่
ใช่ก็เลยทำให้ต้องปลดระวังแม่ไก่ตามอายุ ที่กรมปศุสัตว์กำหนด ก็ขอความร่วมมือทุกฟาร์มว่าอย่าลากแม่ไก่ให้ให้ยืนกลมนานเกิน เพราะด้วยคุณภาพไข่ไก่ก็จะลดลง แล้วคุณไข่ที่อยู่ในตลาดที่ออกมาในตลาดมันก็จะจะล้นเพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าเราไม่ปลดไก่แก่ไก่สาวที่เข้ามา